สมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอีซาอัลคอลีฟะห์แห่งบาเรนกรุงมานามาในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรบาเรนหม่อมฉันมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพรมัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวบาเรนมีความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองสืบไปเป็นที่น่ายินดียิ่งที่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาตลอด4 ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกันด้วยการสนับสนุนของฝ่าพระบาทหม่อมฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศเราจะมุ่งมั่นส่งเสริมสัมพันธภาพอันดีและความร่วมมือระหว่างกันให้พัฒนาเพิ่มพูนต่อไปโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ความมั่นคงทางอาหารและพลังงานเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ
เวลา 13:36 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวังฟ่อนวิทยาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาอำเภอ2จังหวัดแพร่ทรงเปิดอาคารมินเตอร์กอสัจเทพซึ่งมูลนิธิฮานามซิงฮาบันกอสัจเทพสนับสนุนการจัดสร้างภายหลังที่ย้ายมาจากที่ตั้งเดิมเพื่อขยายโอกาสและรองรับการศึกษาสำหรับสามเณรนักเรียนที่เพิ่มมากขึ้นให้ได้พัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการปรับถมดินและปรับภูมิทัศน์ซึ่งเข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริตั้งแต่ปี 2552 รับสามเณรนักเรียนในพื้นที่และต่างจังหวัดเข้าศึกษาในระดับมัธยมศึกษามีสามเณรนักเรียนรวม 104 รูป ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ผู้แทนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการสนับสนุนเรื่องน้ำและแผนการแก้ไขปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคของโรงเรียนซึ่งต่างบูรณาการร่วมกันในการจัดหาพัฒนาแหล่งน้ำอาทิโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยมสำนักงานชลประทานที่ 4 กรมชลประทานจะดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำผิวดินโดยปรับปรุงอาคารบังคับน้ำคลองส่งน้ำพร้อมระบบกระจายน้ำระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตรส่งน้ำไปยังสระเก็บน้ำของโรงเรียนทั้ง 5 แห่งเพื่อเป็นน้ำต้นทุนสำรองพร้อมสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูบุคลากรและนักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดรอบเวรการส่งน้ำร่วมกับการใช้น้ำของเกษตรกรให้เหมาะสมต่อไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริอาทิด้านภาวะโภชนาการสามเณรมีภาวะเตี้ยทรงแนะนำให้จัดนมเสริมเพิ่มเติมด้านการศึกษาได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่ดีด้านส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านการอ่านของสามเณรนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนอกจากนี้ยังจัดหลักสูตรทวิศึกษาเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพ 2 สอนสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์และสาขาช่างยนต์ซึ่งเมื่อมีหน่วยงานต่างๆอาทิกรมชลประทานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกรมทรัพยากรน้ำเข้ามาปรับปรุงพัฒนาวัดและโรงเรียนได้พระราชทานคำแนะนำให้สามเณรนักเรียนเข้าไปศึกษาดูงานได้ความรู้จากผู้ปฏิบัติจริงและการเรียนการสอนช่าง10หมู่จากปราชญ์ชาวบ้านได้แก่ช่างเขียนช่างปั้นช่างแกะและช่างปูน ส่วนปัญหาสามเณรนักเรียน ส่วนมากใช้ภาษาไทยกลางในการสื่อสารทำให้ไม่สามารถพูดและเข้าใจความหมายของคำเมือง โรงเรียนจึงจัดกิจกรรมรักคำเมือง เพื่อนำความรู้ไปใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันกับคนในชุมชน และสืบทอดคำสอนทางพระพุทธศาสนา ผ่านการแสดงพระธรรมเทศนากำเมือง ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ แนวภาษาและวรรณกรรม จากการดำเนินงานของโรงเรียนได้ขยายเป้าหมายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชนได้แก่ กิจกรรมพลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ สอนการต่อแผงโซลาร์เซลล์เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้านำไปใช้ในงานครัวเรือน และกิจกรรมเปิดศูนย์ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเบื้องต้นในครัวเรือน ให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ส่งผลให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านการศึกษาความเป็นอยู่ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นควบคู่กันไปด้วย จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนบวรวิชชาลัยวัดร่องฟองอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ที่เข้าร่วมโครงการปี 2566 จัดตั้งเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรม สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเมื่อปี 2563 เปิดสอนระดับมัธยมศึกษา มีสามเณรนักเรียน 66 รูป ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านพระพุทธศาสนาบีเน็ตปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกวิชามีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศส่วนผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตปี 2566 ทุกรายวิชามีผลคะแนนต่ำกว่าระดับจังหวัด แก้ปัญหาด้วยการจัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พร้อมพัฒนาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ การจัดหาสื่อการเรียนรู้ จากกิจกรรมสอนเสริมจากผู้เชี่ยวชาญแต่ละวิชามาเพิ่มพูนความรู้ให้กับสามเณรนักเรียน และส่งเสริมการนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียน การเข้าร่วมโครงการตามพระราชดำรินี้จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ทั้งในด้านพุทธศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพละศึกษาของสามเณรนักเรียน และจะได้ขยายผลสู่ชุมชน ให้เป็นชุมชนแข็งแรงและพึ่งตนเองได้ต่อไป
เวลา 8:50 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เสด็จไปยังห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมแชงกรีล่ากรุงเทพมหานครทรงบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่องการได้รับสัมผัสจากสิ่งแวดล้อมสู่การเกิดโรค ผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาว จากการได้รับสัมผัสสารหนู พระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมการประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9จากนั้นทรงบรรยายถึงผลการศึกษาวิจัยด้านมลพิษในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะสารเคมีในสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายหากได้รับสัมผัสติดต่อกันเป็นเวลานานอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอย่างการได้รับสัมผัสสารหนูหรืออาร์เซนิกที่มีการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องอาจมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคมะเร็งและโรคอื่นๆเช่นโรคเบาหวานรวมถึงหญิงตั้งครรภ์ที่ได้รับสารหนูอาจทำให้อัตราการเสียชีวิตของทารกในครรภ์เพิ่มสูงขึ้น การศึกษางานวิจัยและติดตามผลกระทบของการได้รับสารหนูหรืออาร์เซนิกต่อสุขภาพเป็นหนึ่งในโครงการศึกษาวิจัยด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เนื่องจากสารหนูเป็นมลพิษสิ่งแวดล้อมจัดเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากทั่วโลกผลการดำเนินงานวิจัยที่ผ่านมาเป็นที่ยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์และจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปสู่นโยบายเฝ้าระวังป้องกันและลดอัตราความเสี่ยงของการเกิดโรคในอนาคต จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์คำกล่าวพิเศษของนายทีโดรส อัดฮาฮอม รีบิเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกที่เน้นย้ำถึงความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติเพื่อพัฒนาสุขภาพสุขอนามัยที่ดีอย่างยั่งยืนการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นในหัวข้อความท้าทายของสุขภาพหนึ่งเดียวบทบาทของวิทยาศาสตร์ชีวภาพและเคมีระหว่างวันที่ 15-18 ธันวาคม 2567 เนื้อหาหลักสำคัญของการประชุมครอบคลุมประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโรคติดต่อจากคนสู่คนและจากสัตว์สู่คนการใช้เทคโนโลยีและการพัฒนาการของการค้นคว้าวิจัยและพัฒนายาด้วยแนวทางที่ทันสมัยรวมถึงผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อมต่อการเกิดโรค เวลา 18:32 น.เสด็จไปยังหอประชุมกองทัพเรือพระราชทานเลี้ยงแก่วิทยากรและผู้เข้าร่วมประชุมวิทยาศาสตร์นานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงชุดแผ่นดินไทยใต้ร่มพระบารมีและการแสดงชุดสีสันวัฒนธรรมไทยจากคณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำริให้จัดการประชุมขึ้นเป็นประจำทุก 4-5 ปีนับตั้งแต่ปี 2530 โดยในปี 2567 จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางวิชาการและเผยแพร่ผลงานความก้าวหน้าของกลุ่มการวิจัยในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากนานาประเทศ
วันนี้เวลา 19:45 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2024 เชียงราย Flower and Art Festival 2024 ซึ่งจังหวัดเชียงรายส่วนราชการสถาบันการศึกษาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมาคมชมรมทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนจังหวัดเชียงรายร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 เพื่อฟื้นฟูจังหวัดเชียงรายจากอุทกภัยที่ผ่านมาและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นส่งเสริมการท่องเที่ยวยกระดับการจัดงานเป็นงานท่องเที่ยวในระดับประเทศส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายรวมถึงเปิดโอกาสสร้างรายได้ให้กับประชาชนทุกกลุ่มสาขาอาชีพในการจำหน่ายผลผลิตการเกษตรผลิตภัณฑ์ของดีเมืองเชียงรายและพันไม้นานาชนิด โดยเปิดพื้นที่จัดงานให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตณบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกและกระจายพื้นที่จัดงานไปยังอำเภอแม่สายณวัดถ้ำเสาหินพญานาคและจุดเช็คอินประตูสู่แม่สายกับร่องรอยแห่งมหาอุทกภัยบริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมากิจกรรมในสวนไม้งามริมน้ำกกทั้งภาคกลางวันและกลางคืนจัดแสดงสวนดอกไม้ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นประยุกต์เข้ากับเทคโนโลยีอย่างลงตัวร้อยเรียงเรื่องราวเสมือนเป็นโลกแห่งเวทมนต์แบ่งพื้นที่ออกเป็น4โซนได้แก่โซนที่1ลูกแก้ววิเศษโซนที่2คาถาวิเศษโซนที่3ดอกไม้วิเศษและโซนที่4สัตว์วิเศษพร้อมการแสดงแสงสีเสียงการแสดงของเยาวชนในกิจกรรมเชียงรายทาเลนต์เวทีสร้างสรรค์สำหรับคนรุ่นใหม่มีการจำหน่ายชากาแฟอาหารพื้นถิ่นและโซนฟู้ดทรัคการจัดแสดงเรือนวิถีชีวิตล้านนาและชาติพันธุ์ณข่วงวัฒนธรรม
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 200 ชุดเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 ไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 จำนวน 200 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณฐานปฏิบัติการกองร้อยยานเกราะบ้านพญากัมพุทธอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี ต่อจากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 1202 อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 จำนวน 200 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติตลอดจนดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนตามแนวชายแดน ในตอนบ่ายเชิญสิ่งของพระราชทานเนื่องในโอกาสปีใหม่ 2568 จำนวน 200 ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ณหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วโดยกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดรับผิดชอบป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลพื้นที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดรวมทั้งให้ความคุ้มครองเรือประมงในน่านน้ำไทยและสนับสนุนเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในการป้องกันไม่ให้เรือประมงไทยล้ำเขตน่านน้ำกัมพูชาระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดประมาณ 250 กิโลเมตรส่วนหน่วยเฉพาะกิจตาพระยากองกำลังบูรพาดูแลพื้นที่ทางบกชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอตาพระยาและอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วมีความยาวตามแนวชายแดนประมาณ 42 กิโลเมตร
ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดภาคเหนือตอนล่างจำนวน 5 จังหวัดได้แก่จังหวัดสุโขทัยจำนวน 2,500 ชุดจังหวัดพะเยาจำนวน 2,500 ชุดจังหวัดแพร่จำนวน 2,500 ชุดจังหวัดน่านจำนวน 2,500 ชุดและจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 2,500 ชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวและชุดยาเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ราษฎรในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยจำนวน 3 คน โอกาสนี้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับผู้ประสบภัยให้ได้ทราบทั้งนี้จังหวัดสุโขทัยได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณภาคเหนือตอนล่างมีอุณหภูมิลดลงประกอบกับมีลมกระโชกแรงทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศที่หนาวเย็นและหนาวจัดมีราษฎรต้องการเครื่องกันหนาว 97,322 ครัวเรือน
ที่อาคารสร้างสรรค์สุขภาวะสำนักงานเทศบาลตำบลปริกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน700ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายวิทยาจันเสนะรองผู้ราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี จังหวัดสงขลาได้รับความเสียหายจากอุทกภัยรวม 9 ตำบล ชุมชนได้รับผลกระทบกว่า 11,000 ครัวเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 30,000 คน และที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโปรดให้เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 700 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาโดยมีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีสำหรับจังหวัดยะลาประสบเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2567 สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างใน 8 อำเภอ ชุมชนได้รับผลกระทบกว่า 68,000 ครัวเรือน ประชาชนเดือดร้อนกว่า 200,000 คน พื้นที่การเกษตรเสียหาย 52,353 ไร่ ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดปัตตานีโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 700 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยมีนางพาติเมาะสดียามูผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้เหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดปัตตานีได้สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างครอบคลุมพื้นที่ 12 อำเภอชุมชนได้รับผลกระทบกว่า 147,000 ครัวเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 400,000 คน และที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสโปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 700 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นประธานในพิธี จังหวัดนราธิวาสประสบเหตุอุทกภัยระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างใน 7 ตำบล ชุมชนได้รับผลกระทบกว่า 19,000 ครัวเรือน ประชาชนเดือดร้อนกว่า 70,000 คน ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่เริ่มคลี่คลายลงแล้ว หน่วยงานทุกภาคส่วนเร่งให้การช่วยเหลือและเยียวยา ซึ่งอยู่ในช่วงฟื้นฟูในด้านต่างๆ ตามระเบียบของทางราชการ
ที่โรงแรมนครลำดวนเพลส มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรี เป็นประธานติดตามรายงาน การดำเนินงานโครงการค่ายราชภัฏอีสาน อาสาพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 21 มีผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงาน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ค่ายด้วยเครื่องมือทางวิศวกรสังคม ผ่านการศึกษาพื้นที่เป้าหมายและการจัดการความรู้ของนักศึกษาแกนนำค่าย รวมถึงการแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ มุ่งเน้นการสร้างนักศึกษาให้กลายเป็นบัณฑิตนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน โดยนำความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีความพร้อมในการดำเนินการไปสู่การฝึกปฏิบัติงานพร้อมการทำงานจริง สำหรับการจัดโครงการค่ายราชภัฏอีสานอาสาพัฒนาท้องถิ่นครั้งที่ 21 ให้สำเร็จผลตามเป้าหมาย ซึ่งองคมนตรีได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายช่วยกันทำให้โครงการวิศวกรสังคมประสบความสำเร็จจนกลายเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่จะสร้างคนและสร้างงานให้ได้มากที่สุดในประเทศไทย โดยนักศึกษายังสามารถนำทักษะจากการเข้าค่ายไปประยุกต์ใช้ในการครองตนครองชีวิตและครองงาน ให้เป็นพื้นฐานที่มั่นคง สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง รวมถึงการพัฒนาท้องถิ่นของตนให้เกิดนวัตกรรมในชุมชน และเกิดการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนในระดับประเทศต่อไป